แล้วเดี๋ยวพี่จะบอกหลักการนะ การตอบของสามประเภทนะอ่ะตอนนี้ใครเข้า Facebook ก็ไปกดไลค์ กดแชร์ กด love กดคอมเมนต์กันเบาๆ ดีกว่าอยู่เฉยๆ นะอ่ะที่ผ่านมาเป็นไงบ้างอ่ะสวัสดีค่ะ
ก็อยู่ เฉยๆเพื่อนหนูไม่
ตอนนี้เรามาเจอกันแล้วเข้าไปใน Facebook หรือยัง
หนูเปิดไม่ได้
ไอรินมีเฟซไหมอ่ะ
หนูมีแต่หนูเปิดไม่ได้
หนูมีแต่หนูเปิดไม่ได้แล้วหนูจะมีไปเพื่ออะไรทำไมหนูถึงเปิดไม่ได้คะ
อืมต้องให้แม่เปิดให้
ต้องให้แม่เปิดให้รหัสล็อกใช่ไหม มือถือล็อกอ่ะคนอื่นล่ะคะ น้องอัลมอนด์มีไหม อัลมอนด์มี Facebook เป็นของตัวเองยัง
ไม่มี
มียังมียัง
ไม่
ไม่เลยนะโอ้โหตอบว่าไม่เลยนะอ่ะวันนี้มีใครอยู่ในห้องฮีโร่น้องฟ้าโอ้น้องฟ้าก็ยังเงียบอยู่เนาะปูนยังปูนมาแล้วเนาะอ่านโมนโมนโมไปกดไลค์กด
มี ไม่ผมมี
love เลยอ่าและอันนี้ใครนะโม แล้ววันนี้บีชมาอ๋อบีชมาแล้วเนี่ยบีชแบบ อ่ามาเฮ้ยเดี๋ยวพี่ต้องไปให้พี่จ๋ากดคอมเมนต์แล้วพี่ว่าพี่ลืมไอ้นี่พี่ลืมโทรศัพท์ไปอีกห้องนึง เออเขาเขาไปกดคอมเมนต์แล้วไป response ให้เขาหน่อย นะอ่าวันนี้วันนี้ วันนี้ค่ะเรายังเราเราปิดไมค์ไปแล้วทุกคนเลยเนาะโอ้โหเขา mute ตั้งแต่แรกเลยนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ mute ก็ดีแล้วค่ะหนูจะได้ไม่ต้องพูดนะคะอ่ะพี่พูดคนเดียวก็คือเฮ้ยพี่จะขอไปอย่างรวดเร็วพี่จะขอไปอย่างรวดเร็วและจบอย่างรวดเร็วเราจะได้มีความเข้าใจพื้นฐานพี่ไปรวดเดียวก่อนนะแล้วเดี๋ยวพี่เรียกถามเนาะเอออย่าเรียกว่าเรียกถามเรียกว่าเรียกคุยดีกว่านะคะอ่ะก็คือคำถามในภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดอะประมาณหลักๆอะสองประเภทแต่เดี๋ยววันนี้พี่ให้ประเภทที่สามด้วยคำถามมีสองประเภท โหอยากรู้มากเลยว่าคำถามมีประเภทไหนบ้างอะพี่ขอถามหนึ่งคนได้ไหมอะเป็นหนึ่งคนผู้โชคดีเสมือนหนึ่งถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเมื่อวานนี้อ่ะ ใครใครถูกสลากกินแบ่งบ้างโอ้ไอรินอยากตอบ ดีมากเลยไม่อยากจะเชื่อไอรินบอกกดผิดค่ะไม่ใช่อ่ะคำถามมีกี่ประเภท สมมุติว่ามีสองประเภทสมมุติก่อนสมมุติมีสองประเภทมีอะไรบ้างอยากรู้มาก มีอะไรบ้างคะ ไอรินตอบเลยลูกมั่นใจเมื่อกี้ที่กดยกมือคืออะไรคะกดผิดหรือว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจที่จะกด
กดผิด
กดผิดโถเสียใจนึกว่าอยากมีส่วนร่วมกับการตอบอ่ะพี่ช่วยคำถามประเภทที่หนึ่งเป็นคำถามประเภทที่เขาเรียกว่าเป็นการตอบแบบใช่ไม่ใช่อ่ะใช่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
Yes no
เออมันเรียกว่าเป็น yes no question โอเคป่ะนะคะคำว่า question แปลว่าอะไรนะ question แปลว่าอะไรนะจ๊ะ question แปลว่าคำ
ถาม
คำตอนนี้เราเรียนเรื่องอะไรอยู่ question คือคำ
คำถาม
เออดีมากนะคะอ่ะนี่คือคำถามเนี่ยนะอ่ะพี่เขียนให้ใหม่เรื่อง question นะคะเราจะมีหนึ่งนะคะเป็น yes no นะคะก็คือการตอบแบบใช่ไม่ใช่นะและ แบบที่สองก็คือแบบที่เรากำลังเรียนอยู่เมื่อกี้เขาเรียกเป็นคำถามแบบไหนนะ อ่ะพี่ปิดไมค์ให้แอรินก่อนเดี๋ยวแอรินจะรู้สึกว่าถูกคุกคามอ่ะถามนโมดีกว่านะโมคำถามที่เราเรียนอยู่เป็นคำถามแบบไหน ขึ้นต้นด้วยอะไร ขึ้นต้นด้วยอะไร W อะไร W อะไร W อะไรจ๊ะ
What
W อะไรนะ W อะไรนะ ตื่นเต้นมากเลยเร็วเร็วเร็ว W อะไรนะ
What where when why เหรอ
เอ อ W อะไรล่ะเขาเรียกว่า W อะไรล่ะ เวลามันสะกดอะ W อะไร what where เป็น why เนี่ย what where เป็น why W
เอ
W H นะคะ H H ช่องคงเนี่ยแหละ
What
เป็น W H question เฮ้ยสองอันนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร ใครตอบได้บ้าง ใครอยากตอบ ใครอยากตอบ อ่ะเดี๋ยวพี่ปิดไมค์ให้นะโม จะได้ไม่ถูกคุกคามนะ อ่า หรือนะโมอยากตอบอีก <laughs> W H question กับ yes no question นะ มันไม่ได้แตกต่างกันตรงไหนเลย มันง่าย ๆเลยอ่ะ คือจุดที่มันแตกต่างกันนะประการหนึ่งเลยก็คือนะคะ เราดูเลยนะ มันแบบว่าคือความแตกต่างพี่จะเน้นตรงนี้นะคะ มันไม่ได้แบบว่ามีจุดอะไรยากมากมาย มันเป็นคำถามเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่เหมือนกัน แต่ความแตกต่างของมันนะมีประการหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าคำตอบค่ะ อันนี้มันเป็นคำตอบแบบใช่ไม่ใช่นะคะ ต้องการคำตอบแบบใช่ไม่ใช่ เป็น yes กับ no อ่ะ กับอันนี้ต้องการคำตอบเป็นรายละเอียดนะคะ เออ รายละเอียด อ่ะโอเคนะ โอ้โห ลายมือ นะอ่ะจดไปพี่เลย อันนี้เป็นคำว่าใช่ไม่ใช่ อ่ะพี่ลบเขียนใหม่ให้ จะได้ดูสวยงามขึ้นมานิดหนึ่ง ทีนี้นะคะ จุดที่มันแตกต่างกันเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงอะคำถามไหนเป็น yes no question คำถามไหนเป็น W H เราต้องดูว่ามันขึ้นต้นด้วยอะไร โอเคไหมคะ ดูที่การขึ้นต้น อ่ะ ตรงนี้สำคัญมาก ๆ ย้ำอีกหนึ่งทีนะคะ ดูที่การขึ้นต้น การขึ้นต้นเนี่ย อย่าง yes no question เนี่ย มันจะขึ้นต้นด้วยอะไร นี่ ต่อไปตรงนี้นะคะ มันจะขึ้นต้นด้วย verb ช่วย ขึ้นต้นด้วย verb ช่วยเช่นอะไรอ่ะ is am are อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเออ do does อย่างเงี้ย ใช่ไหม will อย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ย สังเกตได้เลยเป็น yes no question โอเคไหมเช่น พี่จะถามหนูว่า are you a student อ่ะมีบุญได้ข่าวไป conversation กับครูต่างชาติ นี่คำถามนี้ง่ายมาก พี่ถามมีบุญว่า are you a student มีบุญตอบว่า
Yes, I am.
เออ มันง่ายมากเห็นป่ะ yes I am นะคะ คืออย่างแรกเลยเนี่ยดูดูการขึ้นต้นก่อนนะคะ ความแตกต่างของมันที่พี่ไฮไลท์นะลูก พี่ย้ำอีกทีนึงนะคะหนึ่งคือคำตอบที่มันต้องการคือหนึ่งเนี่ย ถ้า yes no คือใช่ไม่ใช่ ถ้า W H มันจะต้องการรายละเอียด ทีนี้หนูมาต่อช็อตที่สองคือ เฮ้ย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็น yes no question เราต้องดูที่การขึ้นต้น ทีนี้ ช็อตที่สามพี่เริ่มถามแล้ว ถามมีบุญว่า are you a student มีบุญตอบว่า
Yes, I am.
Yes, I am เห็นไหมถามว่าคุณเป็นนักเรียนไหมอย่างแรกหนูตอบ yes no ก่อนนะคะ ประมาณนี้นะอ่ะต่อมาค่ะ ถ้าเป็น W H question มันจะต้องการรายละเอียดจุดหลักที่ข้อสอบจะถามคืออะไร ก็คือ ก็คือ ต้องจำ question word ให้ได้ มีอะไรบ้างนะเมื่อกี้ใครอยากตอบอ่ะยกมือนิดนึงไหม question word มีอะไรบ้างนะ ใครอยากตอบไหมอ่าดานีน ดานีนตอบไหวไหมลูก ตอบไหวไหมฮะ question word ที่เรียนไป อ่ะมีบุญตอบก็ได้นะ ใครตอบก็ได้ยกมือได้เลย อยากตอบไหมอยากตอบไหมมีบุญอยากตอบใช่ไหมอ่ะ เหมือนเหมือนพยายามจะพูด อ่า มาเมาส์มินมาตอบเลย question word มีอะไรบ้าง ช่วยช่วยกัน
Question word
เอ
เป็นประโยคคำถามใช่ไหมครับ
อ อะไรที่ไหนอ่ะ เนี่ยพวกเนี้ย
What where when why เหรอ
เออ ก็นั่น แหละ
What where when why
เนี่ย ก็คือ what
Who when
where when แล้ว ก็ why แปลได้ไหมอ่ะ
when why
แปลได้ไหม
What ทำไม What ทำไม What แปลว่าทำไม
Why เอ้ย what อะไร
what แปลว่า
What
อะไร
what อะไร
What ทำไม
อ่า what อะไร
อะไร
Why ทำไม
อะไร
where where
อ๋อ where where ที่ไหน
where ที่ไหน
ที่ไหน
When เมื่อไหร่
โอ้ สุดยอดนะโมเหมาค่ะ
When
why คือ
Why ทำไม
Why ทำไม
ทำไม
อ่า อันนี้เราเกริ่นเกริ่นให้ก่อนนะคะ เด็กๆ พอมาถึงจุดนี้เนี่ย หนูต้องรู้เลยนะ การตอบคำถาม การตอบคำถามเนี่ย หนูต้องตอบให้ตรงนะ สมมุติว่าพี่ถามว่า where อย่างเงี้ย หนูจะไปตอบเป็นเวลามันก็ไม่ได้ เพราะ where มันต้องการคำตอบเป็นสถานที่ โอเคป่ะ หลักๆก็มีแค่นี้เลยนะคะ ก็คือว่าคำตอบหนูต้องตอบให้ตรงกับสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ไม่ใช่ถามว่ากินข้าวที่ไหนแล้วไปตอบว่ากินข้าวสิบโมงอย่างเงี้ยไม่ได้ ผ่านไหมคะตรงนี้ อ่ะพี่ขอจุดสุดท้ายนิดนึงสุดท้ายจริงๆนะ สุดท้ายคือประเภทที่สามประเภทที่สามเลยก็คือเป็นลักษณะของการให้เลือกอ่ะจดไปเลย มีคำถามที่ประเภทให้เลือก อ่า ให้เลือก ให้เลือก
คุณครับเป็นแบบ choice เหรอครับ
ใช่เลิศมากเป็นแบบ choice ไหนมีบุญลองตั้งคำถามแบบ choice ให้พี่ดูสิ
งานถนัด
คำถามแบบ choice เช่น
What
อ่ะคิดง่ายๆเลย หนูชอบ
What the food
อะไรนะ
Are you food What?
คุณเป็น คุณชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือคุณชอบลิเวอร์พูลนี่เนี่ยเป็นคำถามแบบ choice
ลิเวอร์พูล
โอเคไหมคะ มันจะมี มันจะมีคำว่า or
ตัวเลือก
ค่ะ เข้ามา ได้ไหมเออ สมมุตินะ พี่บอกว่าเนี่ยคุณชอบทีมไหนมากกว่ากัน
You like pizza or
ใช่
You like pizza or sandwich?
ชิคเก้น
โอ้ ประมาณนั้น Do you like pizza or sandwiches เนี่ยมันจะมีคำว่า or or แปลว่าอะไร or แปลว่า or แปลว่า
หรือ
หรือ พอเห็นคำว่าหรือมันจะแสดงถึงการให้เลือกในทันทีอ่ะโจทย์นะคะ
หรือ
นี่คือลักษณะของการเป็น choice ก็คือแบบ or ดังนั้นเนี่ย ลักษณะของหนูก็คือว่าหนูก็ต้องเลือกไปว่าหนูจะเอาซ้ายหรือขวา เอาเอาแมนยูหรือเอาลิเวอร์พูลอ่ะอย่างสมมุติเราดูบอลยูโร เราจะเอาทีมไหน เราคิดว่าโปรตุเกสจะได้ไหม
ลิเวอร์พูล
หรือเราจะเอาอิตาลี ประมาณนั้น
เบลเยียม
เออ นั่นแหละ โอเคไหมคะ yes no นะคะ ก็คืออ่ะคำถามนะคะ จะมีแบบ yes no นะคะ ก็คือใช่ไม่ใช่ เหมือนเมื่อกี้นะคะ ที่เพื่อนถามว่า are you a student นะคะ ตอบ yes I am นี่คือลักษณะของ yes no สอง ดับเบิลยู เอช นะคะ ก็คือว่าหนูก็ต้องดูว่า เฮ้ยเขาถามอะไรแล้วตอบให้ตรงคำถาม ดังนั้นเราต้องจำคำพวกนี้ให้ได้ พวก what where when แล้วก็ why และสุดท้ายเป็นคำถามประเภทให้เลือก อ่า ก็คือว่าอะไร วันนี้จะกินอะไร เออ วันนี้จะกิน จะกินพิซซ่า or sandwiches นะคะคำถามที่เป็น choice นะคะ จะสังเกตได้ชัดๆ เลยก็คือมีคำว่า or จบปะ จบไหมตรงนี้ จบไหมจบไหมอ่ะ ลองถามคำถามกันสักนิดหนึ่ง ลองถามคำถามกันสักนิดหนึ่งลบกระดานแล้วนะ สรุปอะนะคะ ทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันเป็นคำถามทั้งหมดเลยนะคะ แต่มันจะมีความแตกต่าง ซึ่งความแตกต่างของมันเนี่ย มันไม่ได้อยู่ตรงไหนเลย มันอยู่ที่คำตอบที่เขาต้องการค่ะ ว่าเราต้องการคำตอบแบบไหน ชัดเจนไหมอ่า มา เริ่มนะ ขอ ขอหนึ่งคน ขอหนึ่งคน มีใครบ้าง ใครอยากตอบ อัลมอนด์อยากร่วมสนุกไหมอัลมอนด์อ่า น้องนีนมาแล้ว น้องนีนอยากร่วมสนุกไหมคะ อยากร่วมสนุกไหมคะ น้องนีน พี่พยายามเปิดไมค์หนู หนูช่วยสื่อสารกับพี่หน่อยลูก
คุณนุ้ยครับ มีคนลีฟไปหนึ่งคนครับ
ใครคะ
ตอนตอนนั้นเนี่ยมียี่สิบหายไปหนึ่งคนครับ
ใคร leave คะ ต้องให้
ไม่รู้ครับ
ต้องให้ ต้องจัดการไหมคะ น้องใคร leave คะ แองกัส อ่า มังกรแองกัส อ้าว ใครอยากตอบ
ฮะ
อย่างเงียบอย่างเงียบ
เรียนครับ
ใคร leave ไปหนึ่งคน อยากรู้เหมือนกัน ใครกล้า leave ใครกล้า leave จะโดนโทรติดต่อผู้ปกครองณบัดนี้
ยังครับ
เดี๋ยวพี่จะเช็คชื่อก่อน ดีมากมีบุญที่หนูมีความซื่อสัตย์ช่วยนับจำนวนนับหัว ปรากฏคนที่ leave ไปคือพี่เองไม่ใช่
จำเลย
มีบุญ
อ่ะ
<laughs>
ฮะเออพีทพีทจ้าจ้า <laughs> โอเค อ่ะ มา ขอหนึ่งคน ช่วย ช่วยแบบว่ามีส่วนร่วมนิดนึง ช่วยมีส่วนร่วมนิดนึง อ่ะ มา สมมติพี่ถามว่า do you like me คำถามที่หนึ่ง do you like me เห็นไหมเวลาพี่ถาม yes no พี่จะเป็นเสียงสูงด้วยนะ do you like me อ่ะ ตอบให้พี่หน่อยเร็ว ไอรินตอบป่ะ ใครอยากตอบบ้าง นกตอบไหมนก ตอบได้ทุกคนนะดานินตอบไหมอ่ะอ่านนกตอบได้ค่ะ
อ่า Yes, I am.
นกตอบเลยค่ะ
Yes, I am.
อ่า นกดูนะ yes ใช่ไหมดีมากนะที่นกตอบว่า yes นะเป็นคนที่ชาญฉลาดมากนะ ใครตอบ no นี่หักคะแนนนะอ่ะ do you like me yes ถาม you ตอบ I ดีมากค่ะ เสร็จนกคะนกดูข้างหน้าค่ะ นกต้องจำไว้เลยว่า เราถามแบบไหนนกต้องตอบพี่แบบนั้น โอเคไหมคะ
Yes, I do.
ดังนั้น ดีมากค่ะนกขอบคุณมาก อ่ะทุกคนคะทุกคนลองเปรียบเทียบนะคะ กับคำถามนี้ค่ะ Are you a student เห็นไหมคะ อันนี้ก็ yes เหมือนกันใช่ไหมคะ
Yes.
แล้วก็ I แต่เนี้ยจะเป็น am หนูเห็นไหมคะ เราอยู่ค่ายไหน เราต้องอยู่ค่ายนั้น เราอยู่สังกัดไหน เราต้องอยู่สังกัดนั้นนะคะ เราอย่าข้ามค่ายนะคะ ได้ไหมคะ อ่า ผ่านนะ นี่คือคำถามที่หนึ่งค่ะ ทุกคน ทุกคนดูให้ดีนะคะ นี่คือวิธีการตอบค่ะ คิดให้ได้ก่อนว่าเฮ้ยเนี่ยเขาต้องการอะไร เห็นไหมเนี่ยออกเป็น yes no question เราก็เลือกตอบไปเป็น yes หรือเป็น no นะคะ เสร็จจุดที่หนูต้องได้คืออย่าข้ามค่ายค่ะนะคะ เราอยู่ค่ายไหนก็ต้องอยู่ค่ายนั้นนะคะ อ่าไปลบนะคะ ขอคำถามที่สองค่ะ นี่จะเป็นคำถามที่เราจะได้เจอต่อไปค่ะ Where do you live นะคะ Where do you live อ่ะ ขอคำถามนี้ค่ะ ใครตอบได้บ้างเอ่ย Where do you live ค่ะ ดานินตอบไหมลูก มีบุญอยากตอบไหม ไหนไป conversation กับอาจารย์ฝรั่งได้อะไรบ้างคะ อยากรู้ สนุกไหม
ไม่ได้เริ่มเรียนเลย
ยังไม่เริ่มเรียน อยากเรียนหนังสือไหม
ผมยังต้องเรียนที่โรงเรียนเก่าอยู่
อ๋อ รักโรงเรียนเก่ามากกว่า <laughs> ไม่เป็นไร เราก็ต้องคนเรามันก็ต้องไปลองที่ใหม่ๆหรือเปล่า อ่า ดานีนตอบได้นะคะ พี่พยายามเปิดไมค์อ่านน้องนีน น้องนีนหนูพูดได้ไหมลูก เสียงออกไหมคะ
He dot don't have.
อ่ะ Where do you live ตอบเลยค่ะ
I live in Thailand.
I live in Thailand โอ้โห location กว้างมากค่ะ อันนี้เอาขอจังหวัดหน่อยได้ไหมคะ ขอเป็นจังหวัดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
จังหวัดอะไรคะ
I เกาะกูด
นนทบุรี
เออมีบุญอยู่เกาะกูดเหรอนนทบุรี ใช่ ดีมากค่ะ การตอบนะคะ มีการตอบแบบสั้นกับตอบแบบยาวค่ะ
มาเลเซีย
นี่คือการตอบแบบสั้นค่ะ เห็นไหมคะ คือการตอบแบบสั้นคืออะไรคะ ตอบแค่นนทบุรีเลยค่ะ ก็คือว่า อันเนี้ยมันจะค่อนข้างเป็นธรรมชาติคือไง อยู่อ่ะคุณพักอยู่ที่ไหนอ่ะ อยู่นนท์อ่ะตอบไปเลยนนทบุรี นี่คือการตอบแบบสั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ครูอยากให้ตอบแบบโอ้โหจัดเต็มเต็มเลเวล ก็จะต้องตอบแบบที่นีนตอบเมื่อกี้ก็คือ I live in เนี่ยเห็นไหมคือเนี้ยทวนมาทั้งประโยคเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าความจัดเต็มของหนูมีแค่ไหน
บ้านแล้วก็ต้องบ้าน ที่ด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็จังหวัด แล้วก็
คะอะไรนะ
ต้องเขตหมู่บ้านเลขที่จังหวัดด้วยไหม
ถ้าเขาถามว่า where do you live นะคะอ่าพี่ว่าถ้าเราเราอยู่ในประเทศไทยเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมเราอยู่ในประเทศไทยเอาแค่จังหวัดก็พอค่ะ
นน ทบุรี
แต่ถ้าเกิดว่าเขาจะถามที่อยู่อย่างละเอียดสมมุติหนูจะไปเคอ
นนทบุรี
ไมเลวด
รี่อย่างเงี้ยแล้วเขาจะ
ี
ส่งของมาให้หนูเขาจะใช้คำว่า address ก็คือที่อยู่ ถ้านั้นนะที่อยู่หนูต้องบอกตั้งแต่บ้านเลขที่
โอโมวด
เพราะว่าอันีนั้นคือจะส่งของเคอรี่ส่งไปรษณีย์ไทยให้หนูแล้วอะเข้าใจไหมคะถ้าสมมติว่า
เม วด
หนูจะส่งของมาให้เนี่ย สมมติหนูไปสั่งพัสดุใช่ไหมสั่งของช้อปปง Shopee ลาซาด้งลาซาด้าแล้วไง หนูบอกว่าอยู่ประเทศไทยอยู่นนทบุรีมันจะส่งมาถึงหนูได้ไหมไม่ได้นะคะ การบอกความละเอียดก็คือว่าถ้าเขาถามเป็น address นั่นก็คือที่อยู่มันก็จะต้องมีเลขที่บ้านนะคะ แต่ถ้าอย่างอันเนี้ยมันเป็นการถามแบบไม่ได้ไม่ได้กะจะส่งอะไรมาให้อ่ะค่ะถามแบบไม่เฉพาะเจาะจงถามแค่ว่าอยู่ย่านไหนอ่าโอเคนะคะ นี่คือคำว่าที่อยู่ค่ะ
เรวดี
address แปลว่าที่อยู่ค่ะ อันนี้ควรจะรู้ไว้เพราะเดี๋ยวนี้เราสั่งของออนไลน์บ่อยโอเคไหมอ่ะจดค่ะนะคะอ่ะมีใครไปคอมมงคอมเมนต์อะไรอีกไหมอ่ะตอนนี้เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วอ่ะพี่จะให้พี่จ๋าเปิดไมค์ให้ทุกคนนะคะ แล้วเดี๋ยวให้พวกหนูอยากคุยอะไรคุยได้หมดเลย อยากสวัสดีทางบ้านก็ได้ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ที่ดูไลฟ์สดอยู่ก็ได้อ่ะจะได้
อัปเปอร์เหรอ
ชีวิตมีสีสันดีกว่าอยู่บ้านเปล่าๆใช่ไหมอ่ะเปิดเปิดไมค์ทุกคนเลย
ผมมิวตัวเองอยู่ไม่ต้อง unmute ให้ผมก็ได้
เปิดแล้วใช่ไหมอะไรนะมีบุญว่าอะไรนะ
มิวตัวเองอยู่
รู้ตัวเองอยู่
ผมมิวตัวเองอยู่
อ๋อมิวตัวเอง นึกว่ารู้ตัวเองอยู่
ไม่มีใครมามิวผมผมมิวตัวเอง
หนูมิวตัวเองหนูจะมิวทำไมล่ะ
แต่ไม่ได้ตอบผมก็มิว
อ่าน้องปูนเป็นไงบ้างโรงเรียนใหม่โอ้เงียบมากน้องข้าวปั้นเป็นไงบ้างคะฮีโร่เป็นไงบ้างฮีโร่
ผมบอกไปแล้วว่าผมมิว
เป็นคนดีที่อยู่มหนึ่งครับ
เออแล้วชีวิตในโรงเรียนใหม่ได้เจอเพื่อนบ้างยัง
เจอแล้วครับดีมาก
เจอยังไงเจอออนไลน์หรือเจอเจอกันตัวเป็น
โอ้ ย
เจอออนไลน์ครับ
ๆแล้วเป็นเพื่อนที่เรารู้จักหรือว่าเอ่อ is he a new friend
เพื่อนใหม่
เพื่อนใหม่อ่าโอเคเพื่อนใหม่ก็เจอกันออนไลน์ได้พี่ฟ้าเป็นไงบ้างพี่ฟ้าพี่ฟ้าหลุดไปแล้วพี่ฟ้ากลับมาแล้ว
โอ้โห
สิบเก้าคนเหมือนเดิมอะครับ
โอ้
หาอะไรนะ มีบุญว่าไงนะคะ
เก้าคนเหมือนเดิมครับ
สนุกเหมือนเดิม
สิบเก้าคนเหมือนเดิม
เก้าคนเหมือนเดิมตอนนี้ตอนนี้ครบไหมฮะ
สิบเก้าคนก็มีผมคุณนุ้ย
กะกะอ่านชื่อทุกคนเลย <laughs> อ่ะโอเค ทุกคนตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะ bye bye ทางบ้านแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะมาซูมกันต่อนะคะ พี่อยากให้แต่ละคนนะฝึกทำเอง เพราะว่า
บายบายตัวเองมากกว่า
exercise เนี่ยเป็น exercise ที่จำเป็นมากจริงๆ แล้วหวังว่าพวกเราต้องทำได้นะคะ ทุกคนวันนี้เราได้รู้จักกับ question ประเภทต่างๆ แล้วอ่ะพร้อมยังเราจะ bye bye แล้วนะ
โอ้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 
อ่ะ ให้ทุกคนส่งเสียง
โอ้โอ้
bye bye ทางบ้านนิดนึงเพื่อที่เราจะ อันนี้อันนี้คือปิด
บายบาย
โอเค อ่ะ ทุกคนสามสองหนึ่ง
บายบาย
bye bye ทางบ้านนิดนึง
บ๊ายบายครับ
บายบา
โอเคเลยปูน
ย
โอเคเลยอ่ะ bye bye ค่ะ
บายบายตัวเองอ่ะมันคือบายบายตัวเอง
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ